ครบรอบ 99 วัน อัปเดตทีมน่าใช้ หลากหลายแนว หลากหลายสาย สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Yggdra Chronicle ทางเพจเกม Yggdra Chronicle เขามีจัดกิจกรรมฉลองแจกโค้ดมากมาย ครบรอบ 99 วัน รับโค้ดได้แบบฉ่ำๆจุใจไปเลย เพียงแค่เราไปติดตามที่เพจ และรับข่าวสารของทาง Yggdra Chronicle ไม่ว่าจะเป็นรูปนี้ที่โพสต์ ซึ่งโค้ดก็จะอยู่ในรูปภาพ ฉะนั้นไม่ควรพลาดไปติดตามเพจ Yggdra Chronicle กันเยอะๆนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เปิดโซเฟียอัจฉริยะผู้อ่อนโยน 1 ตัวละคร stun ได้ถึง 3 turn ที่มีดีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะลงด่านหรือ PVP ตู้เขาก็จะหมดเขตในวันที่ 11 เดือน 7 นี้แล้วนะครับ อย่าลืมไปเปิดหากันด้วยนะ ควรจะต้องมีติดทีมอย่างน้อย 1 ตัวละคร แพ็กสุดคุ้มช่วงนี้ มีทั้งแพ็คพิเศษเสริมพลัง 4 ดาว แพ็กสุดคุ้มฉลอง 99 วัน ตั๋วเลือกวาคิรี 3 ดาว ตั๋วอัญเชิญวาคิรีการันตี 3 ดาว และ login เราก็จะได้รับวาคิรี 3 ดาวฟรีๆไปอีก 1 ตัว ไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ผมอัปเกรดวาคิรีขึ้นทั้ง 4 ดาว 5 ดาวเนี่ยมาหลากหลายตัวละครมาก ก็เลยจะมานั่งจัดทีมน่าใช้และใช้ได้สำหรับตัวละครที่มีอยู่ณปัจจุบันงั้นเรามาเริ่มกันที่ทีมนี้ทีมตัวละครใหม่ โดยเราจะใช้มารุรุเป็นตัวละครแท้งคู่หูก็จะใส่เป็นบิ๊กเอียและปิดเพื่อเอามาไว้ยืนรับ skill หนึ่งส่วนตัวละครในตู้ rate ของเราโซเฟียด้วยความที่ว่าตัวละครของเขาจะสร้างความเสียหายเวทมนต์และ stun ศัตรูได้ และเขายังมีการเปิด buff เพิ่มพลังโจมตีเข้าไปอีกเจาะเกราะด้วยนะ คู่หูเดี๋ยวลองใส่เป็นพีทฟ็อกเพื่อเอามาเพิ่มพลังงานอีเทอร์จะได้ใช้ท่าไม้ตายได้ไวมากขึ้น และก็ใช้งานเอวาโดยเราจะใส่เป็นจิ้งจอกแดง เพื่อจะได้รับสถานะอำพรางตั้งแต่เริ่ม turn และโซเฟียเป็นตัวละคร damage หลักตัวถัดมา ก็จะใช้เป็น heal อย่างยูนะ ซึ่งน่าจะเป็นทีมที่หากันได้ไม่ยาก เราก็จะลองเอาทีมนี้ไปต่อสู้ arena กันดู ว่าจะเหมาะกับผู้เล่นใหม่หรือเปล่า เพื่อให้เห็นประสิทธิภาพต่อให้เรามาเล่นทีหลัง ก็ยังสามารถเล่นได้ง่าย เล่นได้ไม่ยาก ตอนนี้ rank รีแล้วนะครับ นี่เลยมารุรุตีไปก่อนตั้งโล่ ตัวน้องโซเฟียนะครับ เปิด buff เฮเลนาฝั่งตรงข้ามนี่ก็คือเลือดจะหมดหลอดแล้ว แต่เรายังยืนได้อยู่อำพรางไปทีด้วยเอวา นี่ปิดศัตรูแถวหลังนะครับ และ turn ที่ 3 ชืบได้ buff พรต้นไม้โลก เพิ่มพลังโจมตี ใช้ท่าไม้ตายของยูนะไปก่อน เปิดโล่ของมารุรุแล้วก็ยิงนะครับ ด้วยโซเนีย เขาเหลือแค่ตัวเดียวก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ulti นี่เข้าไปครับ จามขวาน เนี่ยสามารถสู้ศัตรูได้ง่ายมาก เดี๋ยวจะเห็นว่าตะกี้มีพลังต่าง งั้นเราไปลองสู้กับคนที่มีพลังมากกว่า เขาพลังต่อสู้อยู่ที่ 27,000 จัดเต็มสักนิดนึง มารุรุตั้งโล่ไปก่อน โซเฟียเปิด buff เรียบร้อย โซเนียยิงสกิด Turn 2เราอาจจะยังทำอะไรไม่ได้มาก แต่ก็ถ้าไม่ตายจามแนวหลังนะครับแนวกลางหรือเปล่า เรียบร้อยไปแล้ว เขาหายไป1ตัว ถ้าเรายืนได้ก็คง น่าจะได้ตอบโต้นะครับ เจอยูเรีย เอาเรื่องเหมือนกัน แล้วยังไงซิตัวไหนจะมีท่าไม่ตายบ้าง ยูดะก่อนเลยเปิดท่าไม้ตายเข้าไป ไดโลของคู่หูเพิ่มเติม แล้วก็ท่าไม้ตายของโซเนียครับปิดฉาก เห็นไหมครับทีมนี้ทีมตัวละครใหม่สามารถเล่นได้เลยยิ่งเป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็ยิ่งสบายมากขึ้นไปอีกเพราะว่าตัวละครหาง่ายตู้ยังอยู่ให้เราเปิดส่วนทีมถัดมานะครับก็จะเป็นทีมที่โหดขึ้นมาหน่อยเพราะเราจะใช้เป็นแท้งเออร์ชูราที่เขาจะสามารถฟื้นคืนชีพได้และยังลดพลังโจมตีของศัตรูได้อีกด้วยแต่ผมว่านะคู่หูที่ควรใช้ถ้าเราจะไปต่อสู้ arena ยังไง Big Ear Rabbit ก็จะค่อนข้างเหมาะส่วนตัวละคร sup heal เราก็จะใช้เป็นตัวละครนี้เลยเอมิลี่เขาเป็นสนับสนุนจุดอ่อนล้างเอฟเฟกต์ skill 2ของเขาเนี่ยสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตและยังมีโอกาสเพิ่มอีเทอร์1แต้มได้ด้วยเด่นๆของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเขายังลดพลังป้องกันเวทมนต์และทำการลบ buff ของเป้าหมาย2อย่างเหมาะมากถ้าเราเอาไปเข้าคู่กับทีมสายเวทแบบล้วนๆเผื่อถ้าเพื่อนๆมีอิสกานะครับก็ไปใส่อิสกาและก็ไปใช้นางิเป็นตัวละคร damage เพื่อเน้นจบ skill แบบหมู่ก็ได้แนะนำให้ใส่คู่หูเป็นเคนเดียเขาจะได้ผล buff ทะลุผ่านก็จะ boost ความแรงได้มากขึ้นไปอีกและก็อย่าลืมไปใช้สเตฟานีเอามาเป็นตัวละคร damage รองในทีมใส่คู่หูอย่างเซอร์บารัสจะได้เผาไหม้แบบนัวๆสู้แบบไม่กลัวฝั่งตรงข้ามได้เลยไหนลองดูสู้กันหน่อยสิ เออชูร่าเข้าไปครับ skill ร่างตัวแทนป๊าบ คาริสโจมตี เรามีตัวละครล่อ damage อยู่ แต่เขามีตัวตีหมู่ แล้วนางงีอำพรางเรียบร้อย ถ้าไม่โดน skill หมู่ยิงก่อนก็น่าจะ เรียบอยู่เหมือนกันนะครับ turn ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเป็น turn ของฉัน เขาลง skill หมู่ก่อนครับ แล้วก็ยิงเดี่ยวเข้าไป ยังได้อยู่ยังเหลือพลังชีวิตอีกนิดนึงและเพื่อจะมาปิดศัตรู คาริสเปิด ulti เอมิลี่แล้วก็ท่าไม้ตายของเอมิลี่ล้มปั๊บนางงีท่าไม้ตายปาดเข้าไปครับหายเลย เห็นไหม โคตรแรงนะครับทีมนี้ได้อยู่ แล้วก็ฝั่งศัตรูโดนเผาไหม้ไปอีก จบด้วยสเตฟานี ละลายทั้งทีม ขนาดมีความต่างในเรื่องพลังค่อนข้างเยอะยังสู้ได้ง่ายขนาดนี้หรือเราจะเล่นเป็นทีม DoT เน้นใช้ตัวละครใส่สถานะไม่ว่าจะเป็นเสียเลือดอย่างยูเรียและเอาไปเข้าคู่คู่หูอย่างไฮด้าที่จะมีโอกาสมอบสถานะถูกพิษแก่ศัตรู แล้วก็ใช้สเตฟานีโดยใช้คู่หูเป็นเคนเดีย skill ulti บอกเลยว่าก็จะแรงมากๆ แต่ก็ต้องมีสถานะเผาไหม้ ถ้าไม่ได้ใส่ด้วยตัวเขาเองก็ไปใส่เข้าคู่กับซานเดีย ที่สำคัญไปกว่านั้นควรต้องมีดาโกนิก้า เราจะได้เอามาแย่งชิงอีเทอร์ พร้อมกับใส่ภูมิตกให้ศัตรูนะครับ เขาก็จะได้โดน damage ได้แรงมากขึ้น และตัวแท้งอย่างมารุหรือจะใช้เป็นเฮเลนาก็ได้นะ ทีมนี้น่าจะเป็นหนึ่งทีมที่โหดมากผ่านด่านก็ดี ต่อสู้ arena ก็ได้ แต่ออกแนวอาจจะต้องยื้อหน่อยนะครับ ลองหวด arena กันดูหน่อย ว่าจะเป็นยังไง มารุรุตั้งโล่ลดความเสียหายโอเค ดาโกนิก้าเปิดท่าไม่ตายนะครับ เพื่อเพิ่มพลังงานอีเทอร์ แล้วก็เคลือบเวทมนต์ด้วย ยูเรียเปิดท่าไม่ตาย แล้วยังไงซิใส่น้ำแข็งกัดด้วยซานเดีย เดี๋ยวของจริงอ่ะจะต่อจากนี้ ต่างคนต่างใส่ท่าไม่ตาย แต่เลือดของเขาเนี่ยยังเหลือเยอะอยู่ เพราะว่าเขาฮิวไป มา พลังที่แท้จริงของ turn ที่3 buff sup พร้อมใส่พิษไปเรียบร้อย ใส่ท่าไม้ตายเผาไหม้เข้าไปครับ ทั้งตี้ แล้วก็ท่าไม้ตายด้วยสเตฟานี่จบทั้งทีม stack เผาไหม้แล้วอีก แล้วก็ระเบิด stack เผาไหม้ไปอีก ความแรงก็เลยแบบล้นเหลือ มาลองตะลุยด่านกันดูนะครับ เดี๋ยวเราจะกดเองด้วยนะครับ เสริมไป ใส่เสียเลือดไปก่อนเลยละกัน แล้วก็โจมตีนะครับ เปิดท่าไม้ตายรอบหน้า สักนิดหนึ่งเราค่อยใส่ภูมิตก แล้วเราค่อยใส่พิษ แล้วก็ท่าไม้ตาย ดาโกนิก้าเปิดท่าไม้ตายไปก่อน นี่ครับ มารุรุได้ยกโล่ save ชีวิตหน่อย แล้วก็ใส่พิษไปครับ เปิด stack เผาไหม้แบบนี้เลย เผาไหม้แบบน้ำน้ำเนื้อเนื้อโจมตีด้วย skill 1ไปก่อนนะครับ สกิด และยังไงซิ ฮิวใช่ไหม นี่เลย ใส่ skill 2นะครับของสเตฟานี แล้วก็เปิดท่าไม้ตาย แบบนี้140,000นะครับ รุนแรงมาก ขนาดยังไม่ได้ buff มากกว่านี้เลยนะ <laughs> buff โจมตีไม่ต้อง แค่นี้ก็ได้แรงมากๆแล้ว ดูสถานะโคตรเยอะ ถ้าฮิวไม่ได้ก็เสียเลือดหล่น จึง ตายด้วยพิษด้วยไฟเผา นี่แหละครับทีมดอทอันนี้ก็จะเป็น 3 ทีมหลักๆนะครับ สามารถไปเลือกใช้งานกันได้ ว่าเราชอบใช้งานทีมไหน ในการอัปเดตล่าสุดฉลอง 99 วัน 3 ทีมที่เล่นง่าย stun ศัตรูก็ได้ มีพรางตัวได้อีก เลือกเล่นได้แล้วแต่สไตล์ที่ชอบ รีบเข้าเกมตอนนี้ในช่วงฉลอง 99 วัน แจกกวาคิรี่ฟรี 3 ดาว และอย่าลืมไปติดตามเพจ Yggdra Chronicle เพื่อรับโค้ดของรางวัลมากมาย และอย่าลืมมาเปิดวาคิรี่คนใหม่อัจฉริยะผู้อ่อนโยนโซเฟีย ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้โคตรโหดปิดศัตรูก็ง่าย และมารับของรางวัลคู่อลวนเกาะอลเวงกันด้วยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดสำหรับเกม Yggdra Chronicle ก็อยู่ด้านล่างคลิป ไปกดจิ้มดาวน์โหลด แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งกันเยอะๆนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ